บวบงูนี่มันเป็น พืชบ่มีโรคยาฆ่าแมลงบ่ได้ฉีด ได้ฉีดแต่พวกปุ๋ยทางใบ
อันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เดาบ่ออกว่าบวบงูคือหยังมันมีอีกชื่อบ่ครับ
อันจังบ้านเฮานี่เอิ้นหมักป้องแป้ง อุดรเขาเอิ้นหมักสาลี่
ปลูกทั้งหมดหลายปานใดครับเนี่ย
5 ไร่ลูกสวนเขาก็13 สวนเขาก็มาไถเอาปุ๋ยรองพื้น
อ๋อ
เรามาไถกบเป็นแปลงเขาก็ใส่น้ำหยดแล้วเขาก็มาผ่าคุ้มตะไคร้เขาใส่ตะกอนปลูกเขาปลูกได้แล้ว
ตะไคร้เนี่ยบ่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ต้องมายั่งเสียกตัวนี้ให้มันขึ้น อาทิตย์หนึ่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ2 อาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณนี้
จังสิได้จับเอาขึ้นไปเด้อจังสิได้ว่าบ่
บอค่ะปลูกแต่เสือกตัวนี้แล้ว มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มจากมือปลูกนี่ ประมาณ 40 มื้อ40 วันนี่ก็เริ่มต่อ
ครับ
ภาษาบ้านเฮาต่อตีน
อ๋อ
คือหน่วยแรกมันนี่
ต่อคือดึง
ดึง
ต่อเอา
นี่ละเฮาก็ดึงเก็บจังซี่ละ
อ๋อต่อจังสิเอาได้บ่นี่เบิ่งไกลๆนี่
หน่วยอันนี้มันน้อยๆนี่หน่วยนี้เฮาบ่ได้เอาหน่วยนี้เฮาเอาอยู่นี่ เฮาสิเก็บขนาดนี้
ครับ อันนี้นะครับ ลักษณะที่เก็บมาได้เนาะขายจังไดครับแม่นี่
เฮาซื้อไทสวนกันอยู่กิโลละ14 บาทก็มื้อละ1,000 กว่าโล1,500หาค่าใช้จ่ายไปสักพัน
ครับ
เฮาก็เหลืออยู่มื้อละ3,000 4,000นี่ละนี่เดือนหนึ่งมัน30 มื้อมันก็บวกคูณหารไปนะ
เป็นแสน
ได้อยู่